ศูนย์ฝึกอบรมหุบเสือป่า เนินช้างหงาย เจ็ดนาฬิกากับยี่สิบห้านาที อารมันบันเทิงทัวร์ เริ่มแล้ว กับความยาว ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ความลาดชันสูงสุด maximum incline อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ดอยอินแห่งภาคตะวันออก นะผมให้ฉายาประมาณนั้นเลย ฮะ ใครที่มาแล้ว ก็ประทับใจใน เส้นทางในพื้นที่ในวิวทิวทัศน์ ใครไม่เคยมาก็ นะอยากจะเปิดประสบการณ์ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน มา ปั่นจักรยานท่องเที่ยวในพื้นที่สวนสัตว์เขาเขียวกัน โอ้โห ฮินุ นำริ้วเลย ฮะเอาไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณนี้เลย ไม่เน้นความเร็ว เรา ไปเรื่อยๆสาย burn สาย burn เดี๋ยวมาน้ำแตกนะ โอ้โหเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วนะที่พวกเรามากับคุณป้อมนะพี่เผือก โอ้โหมาครั้งนั้นนี่ มวลอากาศเย็นๆโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ นี่ครับบางช่วงบางตอน ปั่นจักรยานอยู่ครับ คนรักปั่น ที่มีตรงกันเรามาจอยกัน ปั่นสุข ของเราที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นู่น
ชอบเขา ไม่ชอบที่นี่ไงว่ามันชันดีนะชอบ โอ้คนเดียวก็มาได้ผมก็มาคนเดียวผมมาคนเดียวเนี่ย
โอ้โห สุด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 
เดียวก็มาบ่อย เอาประจำมาคุยได้
คนรัก คนรักเขาแรงดีจริงๆฮะ
เดี๋ยวมาด้านหลังผมก็มาเนี่ย
ส่วนพี่ทวนเป็นไงพี่ทวน โอ้เฟืองหลังยังกระจานเข้าวัด
จานใหญ่
ฮะ สบายอยู่แล้ว อ่ะอ่ะมาอ่ะ ความยาวหนึ่งรอบสนามโดยประมาณ สนามฟุตบอลนะครับแต่คนนี้ ฉลุยเหลือเกิน แน่นอนแน่นอน ฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ยลมอ่ะ
โอ้โห
ลมต้านเลยนะ
วันนี้มีลมมีลม มีลมมีเรา <laughs> วันนี้มีลมมีเรา สุดยอดแล้ว สุดยอดสุดยอด
น้ำอะไรแกมาฉันเชื่อทีอะ เชื่อแกอยู่
ฮะ
น้ำขี้โม้
นาคิโมนะ นาคิโม แห่งเขาตะพง ไปครับไป โอ้โห สุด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  บรรยากาศความลาดชัน อากาศเย็นๆ สดชื่นมากนะพี่เผือกนะ เนี่ยรู้สึกว่า จะเข้าสู่หมวดสมาธิแล้วนะครับ
ชื่นดี
<laughs>
ไม่มาหรอก
โอ้โห พินพินุพินุ ฮะ นำเลี้ยวไปแล้ว นำเลี้ยวไปแล้ว ฮะ เดี๋ยวตัดตอนคลิปประมาณนี้กัน